รูปปั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก บนโลกของเรานั้นมีรูปปั้นรูปหล่อและรูปแกะสลักอีกมากมายที่มีขนาดใหญ่อยู่ทั่วทุกสารทิศบนโลกใบนี้ แล้วจะมีรูปปั้นอะไรบ้างไปดูกัน หลวงพ่อใหญ่วัดม่วง หรือพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปางมารวิชัยที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดอ่างทองประเทศไทยของเรานี่เอง โดยองค์พระมีขนาดหน้าตักกว้าง 63 เมตร และมีความสูงถึง 95 เมตรกันเลยทีเดียว กวนอิมกุยชานเป็นรูปปั้นองค์ที่ 4 ที่สูงที่สุดในประเทศจีน ซึ่งตั้งอยู่ที่มณฑลหูหนาน เป็นอนุสาวรีย์ทองสำริดปิดทอง มีความสูง 99 เมตรเลยทีเดียว สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระโพธิสัตว์คันนอนจากพุทธนิกายชินกร เซนไดไดคันนอน รูปปั้นเซนไดไดคันนอน หรือรูปปั้นเทพธิดาอัญมณีขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดมิยากิประเทศญี่ปุ่น โดยรูปปั้นมีความสูงอยู่ที่ 100 เมตร สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระโพธิสัตว์คันนอนจากพุทธนิกายชินกร พระใหญ่อุชิคุไดบุสึพระใหญ่อุชิคุไดบุสึเมืองอุชิคุประเทศญี่ปุ่น เป็นพระพุทธรูปปางยืนที่มีความสูงที่สุดของประเทศญี่ปุ่นเลย และเป็นรูปปั้นพระพุทธรูปปางยืนที่หล่อด้วยทองสำริดที่มีความสูงที่สุดในโลก มีความสูงประมาณ 120 เมตร โดยตัวรูปปั้นสูง 100 เมตร และฐานสูงถึง 20 เมตรกันเลย พระพุทธรูปเลจุนเซจา พระพุทธรูปเลจุนเซจา ตั้งอยู่ที่เมืองยวนวา ประเทศพม่า โดยพระพุทธรูปแบบยืน ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความสูงเป็นอันดับ 2 ของโลก มีความสูง 115.8 เมตร และแบบนอน ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นพระนอนขนาดใหญ่ที่สุดของโลกเช่นกัน โดยองค์นอนนั้นมีความสูงถึง 170 เมตรกันเลย วัดพัวเฉวียน พระใหญ่จงหยวนแห่งวัดพัวเฉวียน ตั้งอยู่เมืองลูซัน มณฑลเหอหนาน เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองแดงที่มีความสูงถึง 128 เมตร และน้ำหนัก 1,000 ตัน อนุสาวรีย์แห่งเอกภาพถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่
Sardar Vallabhbhai Patel.
ซึ่งเป็นอดีตผู้นำของรัฐบุรุษแห่งชาติของอินเดีย โดยตั้งอยู่ที่รัฐคุชราตประเทศอินเดียนี่เองที่มีความสูงถึง 182 เมตร ซึ่งสูงเป็น 2 เท่าของอนุสาวรีย์เสรีภาพของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ รับรองว่าเรามีคลิปสนุกๆชวน YimBaoBao มาให้ดูทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน และพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ